แล้วก็เช่นเคยนะครับกับการสนับสนุนนักกีฬาไทยครับทั้งเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับแล้วก็กลุ่ม True Corporation ครับได้ร่วมกันมอบซิมโรมมิ่งนะครับเพื่อให้ทั้งนักกีฬาครับสตาฟโค้ชแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับในการไปร่วมศึกแข่งขันอาเซียนพาราเกมส์กีฬาคนพิการที่จะจัดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียในช่วงปลายเดือนนี้ครับ ความเคลื่อนไหวทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยที่มีคิวเตรียมแข่งขันศึกอาเซียนพาราเกมส์ 2022 ที่เมืองโซโลประเทศอินโดนีเซีย ระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคมถึง 6 สิงหาคมนี้ ล่าสุดวันนี้นักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมงานสตาฟโค้ชรวม 479 คน ได้ออกเดินทางลัดฟ้าจากสนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อย พร้อมได้รับเกียรติจากผู้แทนฝ่ายโครงการพิเศษ เครือเจริญโภคภัณฑ์และบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนที่เดินทางมาให้กำลังใจและมอบซิมโรมมิ่งจาก TrueMove H ให้ทัพนักกีฬาไทยครับรวมถึงสตาฟโค้ชทุกคนได้ใช้ในการทั้งโทรออกรับสายส่งข้อความและใช้ Data Roaming 5G ได้ไม่อั้นตลอดทัวร์นาเมนต์ เครือเจริญโภคภัณฑ์ในฐานะผู้ให้การสนับสนุนด้านอาหารและการสื่อสารอย่างเป็นทางการแก่ทัพนักกีฬาทีมชาติไทยมาต่อเนื่องเป็นเวลา 6 ปีมีความยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจในการสนับสนุนและผลักดันให้นักกีฬาก้าวไปถึงเป้าหมายในอาเซียนพาราเกมส์ครั้งนี้ โดยกลุ่มธุรกิจในเครือครับได้แก่ CPF CPO ร่วมผนึกกำลังให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ในช่วงเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นอาหารพร้อมรับประทานเมนูยอดนิยมอาทิอกไก่นุ่มกระเทียมพริกไทยไขมันต่ำเกี๊ยวกุ้งจักรพรรดิไข่ต้ม CP โบโลน่ามิซีโร่และผลไม้ที่อุดมด้วยวิตามินมีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน รวมถึงกลุ่ม True ครับที่สนับสนุนซิมโรมมิ่งจาก TrueMove H ให้นักกีฬาได้โทรออกรับสายส่งข้อความแล้วก็ใช้ Data Roaming ได้อย่างไม่อั้นครับเพื่อเชื่อมโยงทุกความรู้สึกกับครอบครัวที่ประเทศไทยและนวัตกรรมเพื่อสุขภาพในยุค 4.0 จาก True Health อย่างแอปพลิเคชันหมอดีครับที่เปรียบเสมือนหมอประจำบ้านในมือถือสำหรับให้บริการปรึกษาแพทย์แบบออนไลน์แก่กองทัพนักกีฬาไทยโค้ชและเจ้าหน้าที่ตลอดช่วงการแข่งขันอีกด้วย สำหรับอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 11 เนี่ยก็จะมีการชิงชัยทั้งหมด 14 ชนิดกีฬาด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยกรีฑายิงธนูแบดมินตันบ็อกเซียฟุตบอลคนตาบอดหมากรุกโกบอลยูโดยกน้ำหนักว่ายน้ำเทเบิลเทนนิสวีลแชร์เทนนิสวอลเลย์บอลนั่งและวีลแชร์บาสเกตบอลโดยมีนักกีฬาคนพิการเข้าร่วมการแข่งขันรวมกว่า 1,500 คนจาก 11 ประเทศในอาเซียนครับซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวและอัปเดตการแข่งขันได้ทาง True ID นะครับพร้อมร่วมเชียร์และส่งข้อความเป็นกำลังใจถึงนักกีฬาได้ด้วยการติด #คนไทยหัวใจนักสู้บนโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มด้วยครับ